สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 25 เดือน 10 2567 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะพี่ๆ ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ ก็กราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ หลุดนะคะ งวดที่แล้วนี้ให้ 9 ออก 6 นะคะพี่ๆ ให้ 6 ออก 9 นะคะ ผิด 2 งวด 3 งวดแล้วนะคะ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ ในตารางของเราเมื่อวานนี้ ไม่ใช่เมื่อวานนะคะ ในงวดของวันที่ 23 เข้าเด่น 2 นะคะ เด่น 2 ตัวเดียวนะคะพี่ๆเนาะ เสียดายนะคะ จับไม่โดนนะคะ เดี๋ยวมาตามวันนี้เลยนะคะพี่ๆ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ น้องแอดให้เด่นที่ 2 กับ 5 นะคะ สำหรับลาว ตัวฟันตัวรูดนะคะ น้องแอดเน้นไปที่ 2 2 นี่เขาเดินมา 2 งวดติดแล้วนะคะ ไม่แน่นะคะ ขอให้มาอีกสักงวดนะคะ เป็นงวดที่ 3 กระโดดข้ามซะงั้นนะคะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ถ้าใดชอบก็ค่อยตามนะคะ ตารางมี 2 5 9 2 5 9 นะคะ 2 5 9 แล้วก็ 8 8 3 8 3 อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 8 3 4 นะคะ ตัวเด่นของเรานะคะ เด่นที่ 2 กับ 5 นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบตัวเน้นนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ เน้นไปที่ 25 26 27 28 29 นะคะ แล้วก็ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 23 นะคะพี่ๆ ตัวที่น้องแอดชอบนะคะ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ สำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ